เมื่อความโกรธของประชาชนมีพลังมากพอที่จะโค่นนายกรัฐมนตรีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเนปาลเมื่อวานนี้ เคยสงสัยไหมว่าเมื่อไหร่การประท้วงจะรุนแรงมากพอที่จะบีบให้ผู้นำประเทศต้องยอมแพ้ คำตอบอยู่ที่เนปาล ที่นายเคพีชามาโอลิหัวหน้ารัฐบาลได้ประกาศถอนตัวออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมาท่ามกลางกระแสความไม่พอใจที่ลุกลามเป็นไฟป่าทั่วประเทศ สิ่งที่เริ่มต้นจากการต่อต้านคอร์รัปชันธรรมดาธรรมดากลับกลายเป็นวิกฤตการเมืองครั้งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้ว สิบเก้า รายและทำให้ผู้บาดเจ็บมากกว่า หนึ่งร้อย คนแต่นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขหลังจากนี้คือเรื่องราวของคนรุ่นใหม่ ที่ไม่ยอมยืนดูรัฐบาลเฉยเมยต่อการทุจริตอีกต่อไป จุดเริ่มต้นของความวุ่นวายครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลโอลิตัดสินใจออกมาตรการปิดกั้นแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์การตัดสินใจที่หลายคนมองว่าเป็นการปิดปากประชาชนอย่างไร้เหตุผลผลที่ตามมาคือการลุกฮือของผู้คนที่ไม่เพียงแต่ออกมาประท้วงบนถนนแต่ยังกล้าหาญพอที่จะเผชิญหน้ากับกำลังตำรวจแม้จะมีประกาศเคอร์ฟิวแบบไม่กำหนดเวลา แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดแม้รัฐบาลจะยกเลิกคำสั่งห้ามใช้สื่อสังคมออนไลน์ไปแล้วความโมโหของประชาชนกลับไม่ได้ลดลงเลย ผู้ชุมนุมหลายพันคนยังคงรวมตัวกันหน้าอาคารรัฐสภาและบริเวณใจกลางกรุงกาฐมาณฑุ โดยใช้วิธีการที่ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่การจุดไฟเผายางรถยนต์การขว้างก้อนหินใส่เจ้าหน้าที่ไปจนถึงการถ่ายทำคลิปเผยแพร่ทางออนไลน์ท่ามกลางภาพควันดำที่ปกคลุมท้องฟ้า สถานการณ์รุนแรงขนาดไหนบ้านพักของการเมืองระดับสูงหลายคนรวมถึงที่พักของนายกรัฐมนตรีโอลีเองและอดีตนายกเชอร์บาฮาดูเดอูบาถูกโจมตีและทำลายจนพังเสียหายสำนักงานใหญ่ของพรรคการเมืองต่างๆก็ไม่รอดและที่สะเทือนใจที่สุดคือรัฐมนตรีบางคนต้องหนีออกจากพื้นที่ด้วยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพ แล้วนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเมืองหลวงมีรายงานว่าประชาชนจากเมืองชายแดนใกล้อินเดียจำนวนมากเริ่มเดินทางด้วยเท้ามุ่งหน้าสู่กาฐมาณฑุเพื่อเข้าร่วมการชุมนุมนี่แสดงให้เห็นว่าความไม่พอใจแผ่ขยายไปทั่วทั้งประเทศไม่ใช่แค่ปัญหาเฉพาะในเมืองใหญ่ ผู้จัดการชุมนุมเรียกขานการเคลื่อนไหวครั้งนี้ว่าเป็นการลุกขึ้นของคนรุ่น Gen Z ซึ่งสะท้อนความผิดหวังลึกซึ้งของเยาวชนที่มองว่ารัฐบาลไร้ความจริงใจในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันและไร้วิสัยทัศน์ในการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับคนรุ่นใหม่ ผลกระทบขยายวงไปถึงสนามบินนานาชาติกาฐมาณฑุซึ่งเป็นประตูหลักของประเทศที่ต้องระงับเที่ยวบินจากทิศใต้เพราะควันไฟจากการประท้วงบดบังทัศนวิสัยเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเป็นมาตรการความปลอดภัยที่จำเป็น ก่อนตัดสินใจลาออกนายโอลีได้จัดประชุมพรรคการเมืองต่างๆโดยย้ำว่าความรุนแรงไม่นำพาความดีมาสู่ประเทศ และควรหาทางออกผ่านการเจรจาอย่างสันติแต่เหตุการณ์ที่ตามมากลับพิสูจน์ว่าสถานการณ์ได้บานปลายเกินกว่าที่จะควบคุมได้แล้ว ในแถลงการการลาออกโอลีระบุว่า เขาถอนตัวเพื่อเปิดทางให้การแก้ไขวิกฤตการณ์ปัจจุบันดำเนินไปตามกรอบรัฐธรรมนูญขณะที่เนปาลกำลังเข้าสู่ช่วงความไม่แน่นอนทางการเมืองรอบใหม่อีกครั้ง เสียงจากผู้ประท้วงคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์สะท้อนจิตใจของคนรุ่นใหม่ได้อย่างชัดเจน พวกเรายังคงยืนหยัดอยู่ที่นี่เพื่ออนาคตของเรา เราปรารถนาให้ประเทศปลอดจากคอร์รัปชัน เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษาโรงพยาบาลและโอกาสที่ดีกว่านี้ แต่นี่คือจุดที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งคำถามที่หลายคนตั้งขึ้น คือการใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องมือในการเรียกร้องความยุติธรรมนั้นถูกต้องหรือไม่ ในขณะที่บางคนมองว่าเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้รัฐบาลฟังแต่อีกฝ่ายหนึ่งกังวลว่าความรุนแรงอาจนำไปสู่ความเสียหายที่มากกว่าผลดีที่จะได้รับ สิ่งที่เกิดขึ้นในเนปาลครั้งนี้อาจเป็นตัวอย่างที่สำคัญให้กับประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคเกี่ยวกับพลังของประชาชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ในการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง คุณคิดว่าอย่างไร การลาออกของนายกรัฐมนตรีเนปาลนี้เป็นชัยชนะของประชาธิปไตย หรือจุดเริ่มต้นของความไร้เสถียรภาพทางการเมือง และที่สำคัญกว่านั้น เมื่อไหร่ที่ความโกรธของประชาชนจะกลายเป็นมากเกินไปสำหรับระบอบประชาธิปไตย มาแสดงความคิดเห็นกันเถอะ